ถัดมานะครับ หลังจากเรา กำหนด Report Logging ไปแล้ว ต่อมาจะเป็นการกำหนดว่าเราจะให้ ผลการวัด ของเราเนี่ยไปอยู่โฟลเดอร์ไหนของเครื่องวัด ซึ่งทำได้ง่ายๆเลยโดยการที่เราหมุนเคอร์เซอร์นะครับ มาที่รูปเมนูรูปแผ่นดิสก์ที่อยู่ทางด้านขวาสุด กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าโฟลเดอร์เราสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ หรือว่าเราจะ เลือกจากโฟลเดอร์เดิมที่มีอยู่ในตัว เอส ดี card ภายในตัวเครื่องอยู่แล้วนะฮะ โดยตัวโฟลเดอร์ก็เราสามารถกดเลือกได้ ถ้าเลือกอย่างนี้ก็ จะเป็นตัว โฟลเดอร์ชื่อชื่อชื่อนี้นะครับ ในการเข้าไปทำการเก็บข้อมูล หรือว่าเราจะ สร้างใหม่ก็ได้ครับ โดยที่ยกตัวอย่างเช่น พอเรากดสร้างใหม่เข้าไปแล้ว เราสามารถกดปุ่ม delete ปุ่ม delete เนี่ยของตัวหน้าจอเนี่ยก็คือ คือแป้นพิมพ์คือปุ่มนี้นะครับ เราก็กด delete ตัว อักษรทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ได้นะครับ สมมุติผมจะสร้างเป็น โฟลเดอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มโอเค เพื่อทำการ ยืนยันว่าเราได้สร้างตัวโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ตอนนี้โฟลเดอร์ที่จะบันทึกผลการวัดหลังจากที่เรากดบันทึก ผลการวัดเนี่ยคือโฟลเดอร์ที่ชื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อย ถัดเข้ามาครับจะเป็น Auto Save Auto Save เนี่ยเป็นการสั่งว่าหลังจากวัดเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องจะบันทึกข้อมูลเลย หรือจะถามเราก่อนนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้ให้เราใช้เป็นผมแนะนำให้ใช้เป็นคำว่า assist หรือให้ถามก่อนนะครับ ถ้าเรากำหนดเป็น assist เนี่ยพอเครื่องมันหยุดการวัดเนี่ยมันจะถามก่อนว่าจะเซฟหรือจะลบข้อมูลนี้ทิ้ง ซึ่งดีมาก ถ้าเรากดเป็น auto เนี่ยเจอปัญหาบ่อยมากก็คือ การวัดครั้งนี้เราไม่ต้องการวัด แต่ว่าถ้าเกิดเราหลังจากวัดเสร็จเราเราเราไม่สามารถ delete ได้เครื่องมันจะเซฟเลยทำให้เราสับสนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าวัดโดยทั่วไปไม่ใช่เป็นโอกาสลักษณะพิเศษอะไรเนี่ยให้กำหนดเป็น assist ไว้ตลอดจะดีที่สุดนะฮะ Save Screenshot เนี่ยก็คือถ้าเรากด Save Screenshot เนี่ยเครื่องมันจะทำการเซฟหน้าจอตัวนี้ไว้ครับ แล้วก็เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้แบบนี้ อันนี้เราไม่เอาเรายกเลิกไปนะครับ แต่นี้เราสามารถบันทึกหน้าจอได้ Load Test ก็คือเอาไว้ดูข้อมูลที่เราเคยวัดมานะครับ ว่าเป็นข้อมูลเท่าไหร่ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปแยกต่างหากถัดไปนะครับใน Load Test